ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sairung Family Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะสายรุ้งก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวที่วัดศาลาลอยตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ วัดนี้นะคะเป็นวัดที่เก็บอัฐิของท่านท้าวสุรนารี หรือคุณย่าโมนั่นเองค่ะ ที่สักการะบูชาของชาวจังหวัดนครราชสีมานะคะ นักท่องเที่ยวที่ผ่านมาโคราชนอกจากจะไปไหว้อนุสาวรีย์คุณย่าโมกลางใจเมืองโคราชแล้ว ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ จะต้องมากราบไหว้อัฐิของคุณย่าโม เพื่อความเป็นสิริมงคลกันนะคะ ที่วัดศาลาลอยด้วยค่ะ ถึงจะเรียกได้ว่ามาถึงจังหวัดนครราชสีมานะคะ เจ้าคุณพระมงคลรัตนสุธี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดศาลาลอยค่ะกล่าวว่า ที่วัดศาลาลอยนอกจากจะมีอัฐิและรูปหล่อคุณย่าโมแล้วนะคะ ยังมีรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณค่ะ องค์สูงใหญ่ถึง ห้า เมตร หนัก เก้า ตัน ให้นักท่องเที่ยวได้กราบไหว้ขอพรอีกด้วยค่ะ ซึ่งทางวัดได้นำประดิษฐานบริเวณด้านหลังอุโบสถค่ะ ตั้งแต่นำมาประดิษฐานนั้นก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามากราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลไม่ขาดสายด้วยนะคะ โดยเฉพาะวันหยุดนักท่องเที่ยวจะเยอะมากเป็นพิเศษค่ะ ประชาชนส่วนใหญ่มาขอพรท้าวเวสสุวรรณกันนะคะ เพื่อขอโชค ขอลาภ ขอด้านธุรกิจการค้า การขายเจริญรุ่งเรือง การงานเจริญก้าวหน้า และขอด้านสุขภาพร่างกายแข็งแรงสำหรับผู้ที่มาขอพรแล้วประสบความสำเร็จตามที่ได้ขอเอาไว้ ก็จะมาแก้บนกันตามที่ได้ขอไว้ค่ะสำหรับการบูชาท้าวเวสสุวรรณนั้น ก็จะใช้ดอกกุหลาบสีแดง พวงมาลัยและธูปเก้าดอก โดยเฉพาะนักเสี่ยงโชคนะคะที่ทราบข่าวว่าหากได้มาไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณแล้ว จะโชคดี ต่างแห่กันมาไหว้ขอโชคขอลาภกันอย่างคึกคักเลยค่ะทุกคน โดยทางวัดนะคะจะเปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว มากราบสักการะขอพรท้าวเวสสุวรรณได้ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เนื่องจากจะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย คอยดูแลตลอด โดยเฉพาะช่วงวันหยุดยาวหรือวันช่วงเทศกาล ที่วัดศาลาลอยก็จะมีจุดให้นักท่องเที่ยวได้ทำบุญมากมายหลายจุดค่ะ โดยวัดนั้นก็จะมีการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อป้องกันโควิด สิบเก้า ตามจุดเสี่ยงสัมผัสต่างๆอย่างต่อเนื่อง และมีมาตรการป้องกันตามมาตรการของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด มีจุดตรวจวัดอุณหภูมิ มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือไว้บริการ ทางวัดขอความกรุณาให้ทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างอีกด้วยนะคะ ค่ะเป็นไงกันบ้างคะวันนี้สายรุ้งพาทุกคนมาเที่ยวที่วัดศาลาลอยแล้วนะคะ หากมีโอกาสดีวันหยุดยาวสงกรานต์นี้นะคะ ก็ไม่ควรพลาดนะคะ มากราบสักการะท้าวเวสสุวรรณกันนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคล ขอโชคขอลาภขอสุขภาพ ส่งเสริมธุรกิจการงานให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ คลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับช่อง Sairung Family Channel นะคะ สวัสดีค่ะ